หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีสวยๆ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำขนมมันฝรั่งนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ หนึ่ง แล้วก็เอาไปต้มเลยค่ะ ผสมของขนมมันฝรั่งมีดังนี้ค่ะ แป้งมัน นมจืด เกลือ ไข่ ได้แล้วค่ะ เรามาบดกันนะคะ ตีไข่กันค่ะ ใส่นมลงไปค่ะโรย
เอาช้อน แบบนี้ จัด
แป้งมันตับอะไร
ลงใกล้ๆค่ะลูก เอาช้อนเล็กๆไหมลูก คนคน คนคน ไข่
เปลี่ยนไปโรยเหรอ
คนให้เข้ากัน เอาเหนียวๆนิดนึงเอาไม่หาอุปกรณ์บีบนะคะลูกไป
ใส่มันแน่นๆเหรอ
ให้เต็มก็พอค่ะ ไหนที่บีบไหนคะ
แต่อยู่นั่นครับ เฮ้ยนี่มันออกมาแล้ว
นี่ได้แบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปบีบลงกระทะเลยค่ะ
ร้อนอะ ไม่ได้ แล้วค่ะนี่คือหน้าตาของขนมมันฝรั่งของเรา
บอกชิมให้ดูหน่อยสิคะ
โอเค เอาลูกที่เป็นงูน่ารักน่ารักเอาเล็กก็แล้วกัน
ไหนกรอบไหมอ่ะกัด
ตาดีๆดิตาก่อนได้แล้วมือ โอ้ยเจ๊
มากินด้วยกันนะจ๊ะ
กินเหรอ แต่ว่าพ่อไม่กินเพราะอะไร ไม่ได้กินนะ
อืม โอ้
ไม่ทันแล้วค่ะ